โดยทางด้านโฆษกกองทัพอากาศเองค่ะก็ออกมายกย่องทางด้านผู้กอง F นะคะว่าไม่ยอมดีดตัวออกจากเครื่อง เอฟ สิบหก เพื่อที่จะบังคับให้ออกไปไกลจากชุมชนค่ะ กรณีเรืออากาศเอกนพพลนิวาสานนท์นะคะหรือว่าผู้กอง F ค่ะนักบินเครื่องบิน เอฟ สิบหก ประจำหมวดบินสามฝ่ายยุทธการฝูงบินหนึ่งศูนย์สามกองบินหนึ่งนครราชสีมาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเครื่องบินตกในพื้นที่ลพบุรีเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและมีการเคลื่อนศพมาสวดบำเพ็ญกุศลที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนในช่วงเย็นวันนี้ล่าสุดค่ะพลอากาศเอกมณฑลสัชชุกรโฆษกกองทัพอากาศได้ระบุนะคะว่าขณะนี้ต้องรอในเรื่องของกระบวนการสอบสวนและรวบรวมชิ้นส่วนหลักฐานต่างๆอีกทั้งต้องรอการสอบถามชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ค่ะเพื่อหาสาเหตุว่าทำไมเครื่องบินจึงตกขณะเดียวกันผู้บัญชาการทหารอากาศเองก็ได้ยกย่องผู้เสียชีวิตเป็นวีรบุรุษเพราะเชื่อว่าไม่ดีดตัวออกมาเนื่องจากบังคับเครื่องไม่ให้ตกในพื้นที่ชุมชนค่ะ